เราต้อง play for fun
หนึ่งเปลี่ยนแล้วกดใหม่
เจปิดไมค์อีกแล้วเจไม่อยากคุยกับกูแล้ว
ไอ้ผมตอบแชทอยู่ครับขอโทษครับ ขอโทษครับ
เขาไม่ได้หมูเนาะ
ไม่ได้ล็อก
อุ้ยเดี๋ยวนะฮันโซ
ก็มายิงกูดิ
<laughs> มึงออกไปดิไม่ออกแล้วหนึ่ง
โดม
ดุมหนึ่งดุมหนึ่ง
หนึ่งครับโนฮิลฮัลโหลบ็อกครับ
จะยิงป้อมให้สักครู่นะครับ
หนึ่งครับ
ป้อมแตกนะครับ
หนึ่งครับ
ดูมตายครับไม่ให้ชุบไม่ให้ชุบผมเป้าตรงนี้ครับ
เออ
ไม่ชุบครับใส่ฮิวอยู่ครับเอ้ยมันโอจะผลักกูตก
ตายจะตายจะตายจะตายขอยิงเลย
ช่วยด้วยช่วยด้วย กูเกือบตก
ไหนวันครับ อ้าวอ้าวมันตกแล้ว
อ้าว
อ้าว
สวยครับ
บ๊ายบาย
สวยครับโบร
ใครต่ออะ
<laughs> เมอร์ซี่ตก
เมอร์ซี่ปีกหัก
ดูสิ
อยู่แป๊บหนึ่ง
พี่บอกไม่เอาแล้วโบ
เฮ้ยยิงตัวเอง
มันเล่นซาเลียแล้วนะ จอมระวัง
โอ้ยชีต อ้าวได้เฉยเลย Oh no
โอ้ shit วิ่ง
Thank you for the oh no
เดี๋ยวมาเลเซียเหรอ มาเลเซียเดี๋ยวดูดู เออมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
อยู่สะพานสะพาน
เดี๋ยวเรามาเรามา
ถ้ามันอยู่บนสะพานบอกนะบอกนะ
ไม่มีโดนเลยยิงแรงนะ
เอาเฮียเลย
เฮ้ยอ้าวไม่โดนชิบหายแล้ว
เฮ้ย
ตายได้ตายได้
อ้าว
สวยครับ
สวย
สวยจ้ะ
ไปแล้วหนึ่ง
เฮ้ยไปแล้วหนึ่ง
ใครอะ
โอ้มันเอา ตัวอะไรมามั่งนี่
ผ่านมัน
Oh my god ทำไมมันเร็งแต่ผม
เหมือนมันจะไปย้าย
ไปทำอะไรให้มัน
ไอ้วิโดนอะไรโคตรแรง
โดน
<laughs> Booted Cassidy
โดนน้องนีออน
ฝั่งผมมันยิงแม่นนะแรงอยู่อะเลือดลดเป็น
โอ้ไม่เป็นไร
ท็
ข้อ
เพื่อนเรายิงแม่นกว่า
อป แรง
เอาไม่
อืมฮึ
เพื่อนเรายิงแม่นกว่า
ท็อปยอนเหรอ
อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายท็อป
ไม่เป็นไร
โอ้
แตกแล้วแตกแล้ว
ยังอยู่ยังอยู่
ตาเลียไม่มีโล่แล้วมั้ง
I have ulti
ตาเลย <laughs>
Oh shit Oh no
ไอ้วิโดนเมอร์ซี่ไล่ยิง เมอร์ซี่มัน
ช่วยด้วย
ยิงยิงยิง
บ้า
มันรังเกียจผม
ยิงป้อมอยู่ครับ
ผมมาเดี๋ยวนี้นะ
เอา Lego
นี่อยู่ห้องนี้ครับ
แป๊บนึงความแค้นส่วนตัว
ยิงโล่เลยได้ปะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาปลา
<laughs>
หนึ่งครับโอ้รอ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 
แค้นนิดนึง โอ้มีดยวเฟส
เออ
รอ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 
อื้อหือหมดเลย
สวย
เอวีอัลติ let's go
ไปมันกลัวแล้ว
เออสวยครับ
ที่เหลือเราก็แค่ดันในบ้านมัน
เออ
สกัปปี้สกัปปี้
จริงครับพริ้วพริ้วครับ
เออผิวเอลพิวไว้เอลพิวไว้
พริ้วดั่งสายลม
ทวิต
อ้าวกูทำอะไรไปบ้างวะน่ะกูหลงทางอ่ะเพื่อน
ตาเลียเหลืออีกหนึ่งโล่
เอลพิวไว้เอลพิวไว้
หมดแล้วหมดแล้วโล่หมดแล้ว
เบลเล
พังแล้ว
ยเบลเล
Oh
เออ
ย
shit
โดนแม็
ออก
โดนขโ
กกี้ยิงแม็กกี้
Oh
มย
มันแม่น
no first date no
เฮ้ยใครตายอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยใครตายอ่ะ
อะไรกันนะ
เฮ้ย
เอาเฮ้ยมันได้หนึ่งคิวอ่ะเพิ่งรู้เนี่ย
ไม
ได้จากใครวะมันได้จากใครวะ
่ ไม่
ไปเลยครับ
Hello
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโถมาแล้วมาแล้วเดินช้ามันกำลังคุมสติเพื่อนเพื่อนโอ้
ไม่มาอีกเหรอ
เฮ้ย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 
ยจบหนึ่ง
โอ้
เออ
ชีต มันยิงแรงมากเลย
โอ้เชโดนยิง
อ้าวตายสองหนึ่งด้วย
<laughs> Shut up <laughs> โกรธแล้วเปลี่ยนแป๊บ
โด นยิง เอ๊ะข้างบนอ่ะนั่นไปยิงให้
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
โอ้คุณหน้าตายแล้วนะ อ้าวเช ชอบเยิร์นมาเป็นเพื่อนแล้ว
ยอม coming I'm coming จอม
อือ
วิ่งอยู่
วิ่ง
Oh no
โอ้เชสายฟ้า
Oh no โอ้มันติดขา
สายฟ้าลาบาเตอร์
โอ้มันแรงมากเลย
ต้องรอต้องรอต้องรอมันก่อน
ตายสามแล้ว <laughs>
สายฟ้า
เฮ้ยเดี๋ยวไปทางซ้ายก็ได้นะในทีมรวมซ้ายหมดเลยครับผม
เออว่ะทำไมเราไม่เข้าซ้ายอะ
รับทราบครับรับทราบซ้ายครับพี่
เอ้ามันมีทางเข้าซ้ายด้วยเหรอ
นี่
ซ้ายครับพี่ซ้ายครับพี่
ว้าว This is
มาเลยครับมาเลยครับอุ้ย
ซ้ายนี่
new
โอ้ย
เจอของ
นี่ไม่ใช่เพื่อนนี่ว่ะ
เอ๊ะ
อื้อหือ
ตัวอะไร
นึกว่าเพื่อน
อื้อหืออื้อหือ
วะน่ะ
อู้
โอ้โฮป้อมแรงมาก
อู้ อู้
ทาง
โอ้โหโห
อู้ อ
Oh no
ู้ อะไรไม่รู้อู้
เออมันตายมันตาย
มันตาย
สวยครับสวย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 
มัน Oh I'm about to die
โถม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 
never never
Oh thank you for the heal
นึกว่าได้นึกว่าได้
never die สวยครับ
อ้าว
ครับ
ซาเลียอันติแบบโอ้อุ้ยตัวนี้ชิล
ไปแล้วฮิว
ออเลยออเลยออซ่าออ
โอ้มันเปลี่ยนตัวเลยเหรอ
หน้าบ้านเลยครับพี่ชาย
ครับหน้าบ้านครับรับทราบพี่ไอ้กอนบีดครับพี่
ว้าว
ไอ้บีดตรงไหนอะ
ตรงเนี้ยแหละ
มันจะตายแล้วนี่
แทงตายได้ อื
<laughs>
โอ
ม
ความแค้นส่วน
้ยชา
ไอ้ท็อป
ตัว
ขมับเลย
ยึดพอยพอยพอย
อ้าว
พอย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 
อ้าว
เราไม่ได้หิวคิวนิดหนึ่ง
มันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้ว
พร้อมหนี
อะไรวะ
ไม่เป็นไร อุ้ย
โอ้ชีตไอหลงทาง
ถ้าได้นะ
โอ้
อยู่ครับอยู่ครับ
รอเล่น <laughs>
อุ้ย
โอ้ยปีตาปันซูโย
ไงเดอร์บี้เดอร์บี้เบิร์ดให้เบิร์ดให้
อะไรวะนี่
บูทให้
มั่ว
ท็อปอยู่
ครับบูท
มาก
ข้างหลัง
ให้บูทให้ฮิวฮิวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอกันเจอกัน
ท็อปจะตายให้แล้ว Oh my god
สวย
อ้าว
ข้างหน้าเลยครับ
งงมากว่าเกิดอะไรขึ้น
พี่ตังคัส save the day จอมันเอาปืนมาแล้วนะ
เอาเลย
ฮิว
แบซิน
อะไรวะนะ
คิวโอ้มันเอา
แบซิน
มอแมชชั่นมาแล้ว
easy easy
โอ้ what a low
easy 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 easy
Oh shit nice เอ้ยเอ้ยใครปิว
ไม่มีไม่มี
อ๋อไม่มี
never
บูทให้บูทให้บูท damage บูท speed จะไปไหนจะไปไหน
Oh no
โอ้ shit
มันสวยตัง
สวยมาก
อื้อหื
โอ้โห
NZ แล้ว
อ
Oh no
อ้าวยืนบ้านเลยทีนี้
อ้าว
อยู่เป็นบ้าแล้ว
วิตาย วิตายสี่แล้ว
ไม่เอาแล้ว
ไม่เป็นไรตายห่า
ไม่เอาแล้ว
เลขกลมๆ
กบ
เลโก้
อุ้ยลูกสูตร อุ้ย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 
Coming coming
อืมยืนพิมพ์อะไรครับ
คือทีมอะไร
ไปบอมบอลบอลอ่ะบอลตก
โอ้
อ่าบอลบอกไม่เอาแล้ว
เย้
เฮ้ยมันยิงแค่ผม
บอล
Let's go
บอลแม่งนึกว่าจะทำท่าแม่งกิ้งลงไปเลย
มันยอมแพ้แล้วไง
GG
จีจีครับ
อีทีครับ ตัวบอล
เฮ้ย
ว้าว
ใครตายสี่อ่ะ
อะไรสิ
อะ
<laughs> น่าใครได้ Play of the game
รถเกมครับ
ทำอะไรวะ ทำอะไรอะอ๋อผักมันตก
อ้าว
อ๋อเมอร์ซี่มันล่วงเองนี่หว่า
นี่ไงแม่นแม่นอือหือ